เอาละซ้อมลูกโดดระยะไกลกันประมาณ 60 เมตร Thai Arms ลูกโดด Thai Arms นะครับ เป้าคนประมาณ 50 นิ้ว 10 นิ้ว เป็นคนตัวเล็กๆ ลองดูว่าผมจะยิงได้ไหมนะครับจำไม่ได้ละนี่คือนัดแรกเลยนะยิงทั้งสายฝนนี่แหละ โอเคปืนปลอดภัย โอเคหนึ่งนัด ดูซิจะโดนไหมนะครับ โดน โอเค พอแล้วมั้ง <laughs> อีกนัดหนึ่งโอเค60 เมตร 60 เมตร60 เมตรไม่50 เมตร ลูกโดด Thai Arms นะครับ60 เมตร เป้าคนเล็กประมาณ10 นิ้วนะครับ โอเค ผมลองแล้วโดนผมครับ <coughs> โอเคครับ ลูกโดดอันนี้ประมาณ60ประมาณ75 เมตรอะโดยประมาณนะครับ ผมจะลองดูนะฮะว่าจะยิงโดนไหมขยับระยะไปเรื่อยๆนะครับ เก็บระยะ ลูกโดด Thai Arms ครับไม่โดนฮะมุดข้างใต้เหรอโอเคนัดหนึ่งลองดูโดนโอเคครับ โอเค ลูกโดด Thai Arms เหลืออยู่1นัดเหลือ2นัด ประมาณ75 เมตร ตรงนี้75 เมตร